กินเยี่ยวดีต่อสุขภาพ จริงเหรอฮาฟ
ดื่มปัสสาวะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ดื่มทีเหมือนแต่ก่อน แต่ผมสักอาทิตย์หนึ่งถ้าสมมุติว่าบนศีรษะผมจะมีตุ่มขึ้น ผมก็จะน้ำปัสสาวะลูบศีรษะ
นี่คือน้ำปัสสาวะอาตมาจะเดิมน้ำปัสสาวะ
ตื่นเช้ามาก็ดื่มรอบเดียว ล้างตาเช็ดหน้าหมักผม
คนไข้ที่มาทำฟันกับเราอะนะคะมีปัญหาว่ามีแผลร้อนในในปากบ่อยๆเขาก็ถามคุณหมอทำยังไงคะก็เลยบอกอมฉี่สิคะ
นี่คือยารักษาโรคที่หาได้ง่ายฝนจะชิมในแต่ละวัน
มันเวอร์ใช่ไหมดูแล้วเวอร์
ใครจะบ้าถึงขนาดนั้น นี่ไม่ใช่บ้าสติสัมปชัญญะเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ยังมีคนเชื่อเรื่องนี้จริงๆเหรอ ความเชื่อเรื่องการกินเยี่ยวมาจากไหน บางก็ว่าเป็นคำสอนจากโบราณกาล หรือบางคนก็บอกว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า มีในคัมภีร์พระไตรปิฎก
ในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบรรพชานักบวชอาศัยมูดเน่าปัสสาวะเป็นยาเธอพึงทำอุตสาหะในข้อนั้นตลอดชีวิตอย่างนี้เป็นต้น
การดื่มปัสสาวะบำบัดได้รับการบันทึกไว้ในหลายวัฒนธรรมตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือเราต้องสังเกตว่าเรื่องนี้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนว่าการดื่มปัสสาวะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยทั่วไปแล้วผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ไม่แนะนำเหตุผลที่บางคนยังเลือกดื่มน้ำปัสสาวะอาจจะแตกต่างกันไปนะครับบางคนที่ยังกินเยี่ยวอยู่นะครับก็อ้างว่ามันมีผลในการล้างพิษใช้แล้วดีจริงๆแล้วก็บอกต่อกันว่าทุกวันนี้ไม่ต้องไปหาหมอเป็นเหมือนวัคซีนนู่นนั่นนี่หรือบางคนก็บอกว่าเป็นการรักษาทางจิตวิญญาณว้าว
สมมติคนแห่กันกินฉี่จะเป็นไง
ดี
ก็ดี
ดี
ไม่เสียตรงไหน
อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญที่เราต้องตระหนักก็คือไอ้เรื่องการกินเยี่ยวเนี่ยมันไม่ได้รับการรองรับหรือมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนเรื่องนี้เลยในหลายปีที่ผ่านมานะครับในไทยเองเนี่ยก็มีการออกมาเตือนจากกระทรวงสาธารณสุขและก็แพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆต่างก็ออกมาบอกว่าความเชื่อเรื่องการกินน้ำปัสสาวะรักษาโรคนั้นไร้ผลวิจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนได้สรุปแล้วเยี่ยวเนี่ยเป็นของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญของร่างกายและร่างกายไม่ต้องการใช้ แม้ว่าเราจะพยายามอ้างเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นมากมายนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนความเชื่อคนที่ยังเชื่อเรื่องการกินเยี่ยวได้เพราะคนที่เชื่อยังไงก็ยังจะเชื่ออย่างนั้นงั้นก็แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ คอแห้ง